เกียวเสียลูกแน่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  แกข้างบนเทลเทลเทลโอ้เทลสุดยอดครับผมอ้าวอารัมล็อกให้สวยแต่ว่าบัตรมาไม่เป็นไรเอ้ย ชามีหน้ามาผมยาวใส่ชุดสีแดงก็คือชาชอบอนิเมะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ชาจะมาอัดคลิป1วันกันนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ 2 ตุลาคมนะคะ ก็ ขออนุญาตตื่นสายนิดนึงนะคะ ตอนนี้ 9 โมงกว่าแล้ว ก็เดี๋ยวขอตัวไปทำให้สติ ขออนุญาตแปรงฟันอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
โอเค <laughs> โอเคค่ะ ก็เจอกันกับชาในสภาพที่แบบ น่าจะ fresh ขึ้นนะคะ ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ก็ชื่อชาช่านะคะ ทุกคนจะเรียกสั้นๆว่าชาก็ได้เนาะ ชื่อจริงชื่อณัชชา ชาญพานิชกิจการนะคะ มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ คณะภารกิจของชาก็คือคณะสหเวชศาสตร์สาขาเทคนิคการแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเอง
ว้าว
ที่ชาอยากเข้าคณะสหเวชหรือเทคนิคการแพทย์เนาะ เพราะว่าเราอะชอบชีวะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ มีความสนใจ เรื่อง body fluid ของคนอยู่แล้วอะอย่างเช่นเลือดอะไรอย่างเงี้ย
เลือดอะไร
คือไม่ได้เชิงคลั่งเลือดแบบว่าแวมไพร์ทไวไลท์นะทุกคน นั่นก็เป็นสาเหตุแบบคร่าวๆเนาะที่แบบอยากเข้าเทคนิคการแพทย์ อีกเหตุผลประการหนึ่งก็คือชาติดตาม Studygram หลายๆคนที่เขาอะเรียนอยู่กับคณะเทคนิคการแพทย์ แล้วก็ติดตาม YouTube Channel หนึ่งที่เขาอะเป็นนักเทคนิคการแพทย์ มันดูเป็นสิ่งที่เรา น่าจะทำงานกับมันได้ น่าจะอยู่กับมันได้ดี โอเค ก็รู้จักกับชาคร่าวๆแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตลงไปกินข้าวนะคะ แล้วเดี๋ยวขึ้นมาเจอกันอีกรอบนึงเนาะ วันนี้น่าจะอ่านหนังสือทั้งวันนะคะ เพราะว่าชามีสอบนะคะ นั่นแหละค่ะ เจอกันค่ะ อ้าว ไม่ปิด โอเคค่ะ ตอนนี้ชาก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เนี้ยทำงานบ้านนิดๆหน่อยๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ 11 โมงแล้ว ก็เดี๋ยวชาจะอ่านหนังสือนะคะ ซึ่งการเตรียมตัวของชาเนาะ ใน TCAS เนี่ย ชาเตรียมไว้ทั้งหมด 2 รอบนะคะ ก็คือรอบแรกกับรอบที่ 3 นะคะ ซึ่งรอบแรกเนี่ย รอบ portfolio ใช่ไหม ชายื่นนะคะ ของมวลัยลักษณ์ไปนะคะ ส่วนรอบ 3 นะคะ ชาก็เตรียมตัวอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้ เก็บชีวะครบแล้วนะคะ แล้วก็ เคมีก็กำลังจะเสร็จสิ้นภายในกลางเดือนตุลานี้แล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังเก็บอังกฤษอยู่นะคะ ถามว่า ที่บอกมาเนี่ยมันถือว่ามันช้าหรือมันเร็วไปไหม บอกตามตรงถ้าเอาตามที่ชาคิดนะ ช้า เพราะว่า เราเพิ่งเสร็จไป 1 จาก 7 วิชาที่เราจะต้องสอบ คือมันยังเหลืออีกเยอะเนาะทุกคน แต่ ไม่เป็นไรค่ะ ตราบใดที่เรายังมีความขยันเราน่าจะ success ในการเก็บเนื้อหาของเรานะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเก็บคำศัพท์กัน คืออันนี้เรียนจบไปนานแล้ว pre admission นะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่รู้ตัวช้าว่าตัวเองจะสอบเข้าคณะอะไร หรือเพิ่งเตรียมตัวช้านะคะ ก็จะบอกว่าอย่าไปกลัวมันนะ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ อย่างแรกที่ทุกคนต้องทำเลย ควรจะทำก็คือ หาเกณฑ์ในการใช้คะแนนนะคะ ว่าคณะที่เราจะเข้าเนี่ยใช้คะแนนเท่าไหร่มั่งสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ แล้วเราก็ลองมาตีค่าดูว่าถ้าเราได้คะแนนเท่าเนี้ยเทียบกับคะแนนที่มันแบบเป็นของ TCAS รอบ 3 เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราจะผ่านไหมทำแบบนี้ก่อนเลยนะทุกคนไม่ต้องไปกลัวนะว่าเฮ้ยจะทำทันไหมมันทันค่ะทุกคนถ้าเรามีความขยันเรามีความ active เนาะแล้วเราก็มีวินัยอดทน <laughs> เหมือนคำขวัญอะไรสักอย่างเลยอะแต่ว่าชาทำแล้วมันได้จริงๆนะคือเราขยันแล้วก็ทำให้มันต่อเนื่องกันแล้วก็ balance นะคะคือของชาอ่านตั้งแต่แบบเช้าเที่ยงอะค่ะจนถึงดึกประมาณ 4-5 ทุ่มแบบเนี้ยเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ 7-8 ชั่วโมงนะคะแล้วเวลานอนก็นอนประมาณ 8 ชั่วโมงค่ะก็คือเพียงพอเลย ลืมบอกไปนะคะว่าเวลาชาอ่านหนังสือชาจะใช้แอปนี้นะคะ ความจริงคือใช้ Forest อยู่นะแต่ว่า ปกติใช้แอปนี้ก็คือเว็บแอป YPT นะคะ ก็เดี๋ยวเราอ่านอังกฤษเนาะ ปึ๊บ ไปอ่านกันดีกว่าค่ะ Hello ตอนนี้นะคะก็ผ่านเวลาไปนานพอสมควร ตอนนี้บ่าย 2แล้วก็ ทำภารกิจเสร็จไปอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจดศัพท์นั่นเอง ซึ่งคำศัพท์ที่ชาจดวันนี้ก็จะไปท่องตอนก่อนนอนนะคะ ก็จะทำแบบนี้ทุกครั้งเลยที่ วันนั้นเรามี list ว่าเราจะจดศัพท์นะคะ ก็ระหว่างรอเพื่อนนะคะ เราก็จะมาเล่าความทรงจำที่เมื่อเราอยู่เตรียมพัฒน์เนาะซึ่งชาอยู่โรงเรียนนี้มาจะ 6 ปีแล้ว ชาได้เจอสังคมที่ดี สังคมเพื่อน คุณครูแล้วก็กิจกรรม อยากบอกว่าช่วงที่เป็นสถานการณ์ปกติอะกิจกรรมของเตรียมพัฒน์คือเยอะแบบเยอะมากๆ อย่างต่ำอะเดือนนึงคือต้องมี1กิจกรรมนะคะ คือเปิดเทอมมาก็คือทุกคนต้องเจอแบบเลือกตั้งประธานสี ซึ่งมันก็จะมีการโชว์ของแต่ละเบอร์ดีทั้งนั้นเลย <laughs> อีกอันนึงก็คืองานปีใหม่กับงานวันเด็ก signature หรือจุด peak ของกิจกรรมนี้ก็คือการจับของขวัญนั่นเอง ซึ่ง ชาไม่เคยได้
ชาไม่เคยได้
ของขวัญสูงสุดก็คือเท่าที่จำได้น่าจะเป็นพวก iPhone iPad อะอยู่มา 5 ปีไม่เคยมีดวงเลย <laughs> โอเค ตอนนี้เพื่อนมาแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปอ่านหนังสือก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คืออ่านไปได้เยอะอยู่แล้ว อ่านไปได้เยอะแล้ว สรุปนิดนึงแล้ว ก็รู้สึกหิวนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะลงไปหาอะไรกินกัน โอเคค่ะ ตอนนี้ก็คือมาถึงห้องครัวแล้ว ก็น่าจะทำมาม่ากิน เดี๋ยวเสร็จแล้ว โอเคค่ะ ขึ้นมากินน้องมาม่าบนห้องนะคะ
Oh my God.
กระเด็นเข้าตา โอเคค่ะ เพื่อนชวนเปิดตี้เล่นเกมนะคะ ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปในตัวเนาะ เกียวเสียลูก แน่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  แกข้างบน เทล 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 โอ้ เทล สุดยอดครับผม อ้าว อารัม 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 อารัมล็อกให้ สวย แต่ว่าบัตมาไม่เป็นไร เอ้ย เขากำลังตาย เขาจะตาย เขาจะตาย เขาตาย เขาจะตาย
ไล่ย้อนไม่ถึง
ป้อมล่างอะแตกหมดแล้ว
Shut down.
โอ้ยอย่าตอกย้ำ ตอนนี้ก็คือเล่นเกมเสร็จแล้วนะคะทุกคน ขอพักอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปอ่านหนังสือกันอีกรอบหนึ่ง จะเป็นรอบแบบรอบหัวค่ำนะคะ ระหว่างนี้ก็จะมาแนะนำเหมือนเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนาะที่เกี่ยวกับตัวชานะคะ อย่างแรกเลยชามองตัวเองว่าตัวชาเป็นเด็ก present แบบมาหลายงานแล้วก็ได้รับประสบการณ์มากมาย แล้วก็ทำให้มีทักษะที่เป็น skill ติดตัวจนถึงทุกวันนี้ที่ สามารถนำมาใช้ได้เมื่อมีการ present ครั้งต่อๆไป อย่างต่อมาก็คือชาเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปค่ะ รูปวิวบ้าง รูปบุคคลมั่ง ชาอาจจะไม่ใช่คนที่ถ่ายรูปเก่งนะคะ แต่ว่าก็พร้อมที่จะรับความรู้แล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองตลอดเวลา ซึ่งถ้าใครอยากดูรูปนะคะ ก็สามารถดูได้ที่ IG ของชาได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใคร เข้ามาดูใน IG ของชา มันก็จะมีประมาณ 2 โพสต์ที่อาจจะสะดุดตาทุกคนก็คือชุดที่ ชามีหน้าม้าผมยาว ใส่ชุดสีแดง ก็คือชาชอบอนิเมะ บวกกับมีรุ่นพี่ที่รู้จักและเขาอยู่ในวงการคอสเพลย์อยู่แล้ว เราก็เลยได้เข้าวงการคอสเพลย์แบบนิดๆหน่อยๆ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ นี่ก็คือเกร็ดเล็กๆน้อยที่ชาอยากจะแนะนำให้ทุกๆคนรู้จักชามากขึ้นนะคะ ก็ ตอนนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเรียนเพิ่มกันค่ะ โอเคค่ะ กลับเข้ามาในช่วงภาคค่ำนะคะ ไม่ค่ำอ่ะ มันดึกแล้วนะคะสำหรับการเรียนแบบ self study หรือว่าการเรียนด้วยตัวเองนะ ก็จะเป็นการเปิดแบบพวกพอดแคสต์นั่นแหละ หรือไม่ก็จะเป็นรายการที่บีดหนักๆ อย่างเช่นโหนกระแสแบบเนี้ย คือชาชอบฟังโหนกระแสนะ รู้สึกมันเหมือนมีไฟมาจุดให้แบบอ่านหนังสืออะ แล้วก็จะเป็นพวกเสียงธรรมชาติหรือ study music หรือว่าจะเป็นเหมือนคลิป study with me ของคนเกาหลีอะค่ะ ชาชอบนะ เดี๋ยวจะขึ้นบางคลิปบางช่องให้นะคะ เอาไว้ไปเป็นแนวทางได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะจับเวลาใน YPT ด้วย มาดูกันว่าคืนนี้เราจะอ่านไปได้กี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงกัน ตอนนี้เป็นเวลา ตี 1:44 นาทีนะคะ เริ่มง่วงแล้วก็เลย เดี๋ยวจะไปนอนกัน แต่ก่อนไปนอน เดี๋ยวจะมาบอก วิธีในการท่องศัพท์ที่ชาใช้ท่องนะคะ ก็คือจะมีสมุดจดศัพท์ใช่ไหม แล้วก็กระดาษ1แผ่น เอามาปิดแบบนี้เลย แล้วก็ท่องไปเรื่อยๆนะคะ คำไหนที่เราท่องได้แล้วเนี่ย ชาก็จะมาติ๊กถูกตรง part of speech นะคะ ส่วนอันที่ชาวงกลมเอาไว้นะคะ มันจะเป็นคำที่ชาท่องไม่ได้นะคะ คือท่องกี่รอบต่อกี่รอบก็คือยังจำไม่ได้ เนี่ย อย่างคำเนี่ย สองคำนี้คือยังจำไม่ได้นะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้แบบว่าหน้านี้เรายังมีคำศัพท์ที่เรายังท่องไม่ได้อยู่นะ กลับมาท่องเดี๋ยวนี้ ส่วนวิชาที่เน้นคำนวณ ชาก็จะเป็นแบบจดสูตรนะคะ แล้วก็เน้นทำโจทย์ซะมากกว่า เพราะว่า สูตรอะมันมีอยู่ไม่กี่สูตร มันอยู่ที่การพลิกแพลงของโจทย์ซะมากกว่า เพราะฉะนั้นการทำโจทย์น่าจะทำให้เราเนี่ยรู้ทริคของโจทย์ ที่มันน่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทำให้เราสามารถทำข้อสอบ ทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นได้หมดนะคะ นั่นก็คือเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ทุกคนคือไม่ไหวแล้ว ขอตัวไปนอนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็ตอนนี้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะคะ ก็ ชาได้แต่หวังว่านะคะ คลิปของชาเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะ ทั้งในแง่ของการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ หรือ การดูไลฟ์สไตล์ของเด็ก65คนหนึ่งนะคะ ที่ต้องอ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืนเนาะ ก็สำหรับชานะคะ ในฐานะเด็ก65คนหนึ่งเนี่ย ก็อยากจะบอกเพื่อนๆที่จะเข้าสอบในปีนี้นะคะว่า สู้ๆนะทุกคน คือเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนเองนะคะทุกคน ชารู้ว่าทุกคนน่ะน่าจะแบบสะสมความเหน็ดเหนื่อย ความเครียด แล้วก็ความคาดหวังความกังวลมาตั้งแต่แบบบางคนมาตั้งแต่ต้นปี บางคนมาตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ ก็ชาก็อยากจะบอกว่าให้แบบพักผ่อนบ้างนะคะ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็พักบ้างเนาะ สภาพจิตใจสภาพร่างกายเราต้องมาก่อนนะคะ เราสามารถฮึบสู้ขึ้นมาใหม่ได้ทุกเมื่อเมื่อร่างกายเราพร้อมเนาะ ขอให้ทุกคนเนี่ยทำให้เต็มที่ อย่าไปกลัวว่าการที่เรารู้ตัวช้าหรือการที่เราเนี่ยเก่งไม่เก่งอันนู้นไม่เก่งอันนี้จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้คณะที่เราหวังเอาไว้ อย่าไปคิดแบบนั้น ตราบใดที่คุณมีความพยายามนะคะ ชาเชื่อว่าทุกคนจะสามารถไปถึงคณะภารกิจได้แน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากชานะคะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ยังไม่หมดนะจ๊ะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะเห็นชานะคะ อยู่ในรายการนี้เนาะก็คือมีคลิปออกมาเรื่อยๆ หรือมีคลิปเล็กๆ น้อยๆนะคะ เป็นสกู๊ปเล็กๆ ออกมาจาก channel นี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะโหวตให้ชาเป็น1ใน 4 กัปตันของรายการ TCAS Reality ปีที่ 13 ด้วยนะคะ ก็สามารถโหวตชานะคะ ผ่านเว็บไซต์ dek-d.com ได้เลยค่ะ ชาสัญญาว่าชาจะเป็นกัปตันที่จะให้ความรู้ทุกๆคนบวกกับความฮาความ entertain ของชาแน่นอนรวมไปถึง ใครที่เข้ามาเนี่ยรับรองจะได้ไฟกลับไปแน่นอนนะคะ ไฟของความ active ในการอ่านหนังสือ นะคะ สู้ๆนะคะทุกคนแล้วก็มาสอบติดไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันค่ะ NG